สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นุ่นมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆกันเลยนะคะสำหรับที่ลูกค้านะคะกำลังมองหา Vios โฉมหน้ายิ้มนะคะ สีดำแบบนี้อยู่เลยนะคะ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ติดจองนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่รีบแคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนุ่นให้เร็วกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับตัวรถสีดำคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นั่นเอง 1.5 ตัว E คันนี้เป็นปี 2013 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้เป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูแบรนด์หลักนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนุ่นรบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง มาเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Vios โฉมนี้เป็นโฉมหน้ายิ้มนะคะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์หลักนะคะ บอกเลยว่าโตโยต้าเองอะไหล่ไม่จุกจิก ดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 1กไก่ยอยักษ์736 กรุงเทพมหานคร อันนี้คือได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้า multi reflector นะคะ จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ อันนี้ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพรีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ที่ได้มีการติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวล้อนะคะ จะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยขนาด 15 นิ้ว เป็นล้อแม็ก4รูของแท้ที่มาจากโรงงานของโตโยต้าเลย ซึ่งแน่นอนนะคะ ของแท้ที่มาจากโรงงานเองนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะคะ สามารถรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียร์นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยสำหรับยางกู๊ดเยียร์เองนะคะ ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 26 ปี 2016 ในส่วนของตัวยางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทางเพชรยนต์จะมีการเปลี่ยนแล้วก็ทำการดูแลให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเลยนะสำหรับตัวซุ้มล้อเองนะคะ เห็นไหมตัวโครงสร้างเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบ อันนี้รีวิวกันให้เห็นชัดๆ ใกล้ๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็ที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะมีในส่วนของไฟเลี้ยว ติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถ พร้อมกับตัวอักษรโครเมียมที่เป็นเครื่องยนต์ของเขานั่นเอง นั่นก็คือ VVTi นะคะ ต่อมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สำหรับตัวกระจกทุกบานนะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยมีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคัน ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป มาพร้อมกับคิ้วกันสาดที่ได้มีการติดตั้งตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวกระจกทุกบานเองนะคะนุ่นอยากให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะเพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกจะได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง4บานเลยเนาะด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีดำสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใด เป็นสีดำตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงนะคะ มีการจดทะเบียนลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยเลยสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 นะคะ รองรับ E20 ด้วยนะคะต่อมามาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะสำหรับโฉมหน้ายิ้มเองเนี่ยชุดโคมไฟท้ายจะค่อนข้างใหญ่โตนะคะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นรุ่นของตัวรถคันนี้ นั่นก็คือ Vios นั่นเอง มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้ นั่นก็คือตัว E นั่นเอง สำหรับกระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ภายในตัวรถนะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายของตัวรถคันนี้จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งใช้กุญแจนะคะ เปิดจากด้านท้ายได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้ อันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ารถเข้ามายังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยนะคะ เปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของถาดยางรองท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวรถก็ให้ไปเลย ไม่มีการถอดออกไปแต่อย่างใดนะคะในด้วยกับ Vios เองถือว่าเป็นรถเก๋งซีดาน4ประตูที่มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกันนะคะนี่เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะ นี่สำหรับด้านล่างนะคะ เปิดมานะ เราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะนี่เห็นไหมถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองเนาะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกันนะคะนี่สำหรับโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะนุ่นเปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันแล้วก็การันตีเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยโครงสร้างเดิม รอยซีลทางมะพร้าวฝั่งนี้ก็สีเสมอกัน เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบ อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมเลยนะคะ โครงสร้างเดิมจริง แล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ จะเป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทั้งสองข้างให้ดูกันชัดๆใกล้ๆไปเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันน็อตไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายเดิมแท้จากโรงงานมาพร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เพื่อบอกว่าของแท้นะคะ ไม่เคยถอดฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ไม่เคยโดนใช้หรือว่าไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมานุ่นจะพาเข้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันนะคะ ว่ารถเพิ่งมาถึงสดๆ มีโครงสร้างสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับแผงประตูด้านในนะคะ จะเป็นโทนแบบสีน้ำตาลสีเทาแบบนี้เลย มือเปิดประตูด้านในก็จะเป็นโทนสีนี้นะ จะเข้มหน่อยนะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงเนาะ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ ด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ ต่อมาที่ตรงนี้จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้าง แล้วก็ปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้า ตรงนี้สามารถกดลงไปได้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับ พวงมาลัยของเขานะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยที่มาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวน1คู่หน้านะ เดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์ของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับเลขไมล์นะคะ เรือนไมล์ของโฉมนี้จะอยู่ที่ตรงกลางนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 131,056 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่เขียไม่กอคอนโซลตรงกลางนะคะ จะมีในส่วนของเครื่องเสียง CD สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่ มาพร้อมกับระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย สำหรับตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นะคะ ก็ขับค่อนข้างง่ายเลยเนาะ ในส่วนของตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจแบบนี้เลย เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สภาพเบาะคือค่อนข้างดีเลยเนาะ เห็นไหม เจ้าของคนเก่าเขาดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ มีสาย belt ให้3เส้นก็แปลว่าของเขาเนี่ยออกแบบมารองรับผู้โดยสาร3ท่านเลยนะคะ มีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังค่อนข้างกว้าง เพดานด้านบนสะอาดนะคะ เห็นไหมรอยขีดขูดขุยคือน้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ที่นุ่นจะพาไปดูสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi ขนาด 1,500 ซีซีนะ เครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1NZ ด้วยนะคะ สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลย น็อตฝากระโปรงสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับอันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตแก้มนะคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์ หลังจากปรับสภาพหรือว่าทำสปาเครื่องยนต์นุ่นบอกเลยว่าจะได้รถที่ใสใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะคันด้านซ้ายเดิมๆนะคะ เห็นไหมมันจะไปอย่างช้าๆเลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เห็นอย่างละเอียดเลยนะ อันนี้คือรถเพิ่งมาถึงสดๆยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพเลย มาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านขวานะคะ เห็นไหมน็อตแก้มก็สีเดิมนะคะเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวาก็สภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มด้านขวาและน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวา ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานสติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สี 3 จุดอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5 ตัว E ปี 2013 ตั้งขายอยู่ที่ 289,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ